ด้วยกับผมชาวมุกไฟครับผม อ่ะ ครับก็ ตัวนี้นะครับส่งมา set up จากน้องชายเลยเลยกันนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูดูว่าเราอ่าได้รับคำสั่งมานะครับ อะไรบ้างนะครับ เพียบเลยนะครับ วันนี้น้องชายนี่เลยครับ <coughs> นะครับ ทั้งหมด สาม สี่ แบงค์นะครับ ผมแถมให้อีกแบงค์เป็น เก้า แบงค์ไปเลย นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับอ่ะแบงค์แรกนะครับเป็นแบบว่า clean นะครับเสียง clean chorus นะครับน้องก็ขอแบบว่าเอากีตาร์แบบว่าซิงซิงฮัมนะครับ วันนี้เราจัดตัวนี้เลยครับ ตัวเทพๆเลยนะครับ อ่านะครับปิกอัพนะครับเป็น Seymour Duncan นะครับนี่นะครับอย่างดีครับไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะไอตัวนี้คือดีมากๆเลย อ่าเสียง clean chorus ไปแบบไวๆเลยนะครับ เพราะว่ามีมีอ่ารีวิวเยอะมากๆนะครับ อ่าตัวนี้เป็น clean solo ผมตั้งออกแนวหนาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรบางทีน้องเขาเอาไปต่อกับมิกเซอร์นะครับ มันจะได้หนาๆ อันนี้คือหน้าตู้แอมมันก็หนาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชดเชยกันไปนะครับ อ่า เวลาเราเอาไปต่อเข้ามิกเซอร์นะครับ เสียงมันจะบางลงกว่านี้นิดนึงนะครับ ผมก็เลย set up ให้มันหนาๆขึ้นไป อ่าตอนเสียงโซโล่ นะมันจะอ้วนๆหนาๆมี delay หล่อต่อมานะครับ เป็นคอร์ดแตก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะไม่ให้มันแบบว่ามันแหลมเกินไปนะครับ อ่ะต่อมากันเลยครับ แบงค์ที่หกนะครับ <coughs> เป็นเสียง clean chorus อ่า ต่อมาโซโล่เสียง clean ต่อมาคันครัน ต่อมาแล้วแตกหนักๆ น้องเขาสามารถไปเพิ่มแหลมได้นะครับ ไปเพิ่มแหลมได้นะ เออ นะครับ อันนี้คือผม set up ให้แบบว่า ให้แบบว่าเป็นเป็นค่าแบบกลางๆหน่อย จริงๆสามารถเพิ่มแหลมได้นะ เนี่ยครับสามารถเพิ่มแหลมอย่างนี้ได้นะครับอ่านี่ผมก็เลยว่าเซตเอาไว้เผื่อว่าถ้าเกิดมันแหลมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องเขาจะตกใจอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคครับผมแตกหนักเสร็จปุ๊บอ่ะแบงค์ที่เจ็ดนะครับเป็นอะไรเอ่ยแบบ phaser นะครับนะใครอยากส่งมา set up ก็ได้เลยนะครับ อ่าแล้วมัน clean chorus แตกโซโล่ แตกคอร์ด อ่านะครับทุกเสียงแบบนี้นะใครอยากได้ก็เข้าคอร์สได้นะครับคือจะไม่ได้ส่งมาอ่าส่งมา set up นี้ก็สามารถเข้าคอร์สเรียนได้นะเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็น preset ที่แถมให้ อ่าเราไปเสียงแตก นะครับนะมันก็จะเอาแบบว่าแตกแตกแบบสะใจหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเป็นเสียงโซโล่ โอ้โหก็จะหึมลืมล่ำกันหน่อยฮะ อ่า อ่านี่เขาบอกว่าขอตามใจพี่แจมๆครับนี่แบงค์ที่แปดนะครับก็ตามใจพี่เลยแล้วพี่อยากจะเซตอะไรก็เรื่องของพี่นะอันที่เก้านะเราก็แถมให้อีกนะ น้องขอมาสามอันนะครับเราแถมให้อีกสองอัน นะเอาไว้ให้น้องเขาแบบว่าไปเล่นนะครับนะไปเปลี่ยนไปปรับใช้ได้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้กันนะครับใครจะส่งมา setup ก็ได้เลยนะครับหรือจะเข้าคอร์สสอนออนไลน์นะครับนะอยู่บ้านดูได้เลยอยู่จอใหญ่ๆได้เลยคุณภาพเสียงชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยจะซูมมาที่หน้านี้เลยนะครับแล้ววิธีการปรับต่างๆแล้วก็วิธีการปรับหน้าตู้แอมนะครับแล้วก็วิธีการ setup กีตาร์เสียง นะออกมายังไงให้มันแบบว่าเอ้ยตรงเอกลักษณ์ของคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมีครบจบในนั้นเลยหรือว่าจะส่งมา setup แบบนี้ก็ได้แบบน้องชายเขาก็ได้นะครับอ้าวโอเคจัดไปครับกับการรีวิวนะครับ POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับกับการปรับเสียงนี้เลยนี่ครับใครจะส่งมาก็ setup นะก็เขียนมาแบบนี้เลยก็ได้นะ อ่าเวลาผมส่งกลับอะไรเงี้ยจะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ส่งมากันเยอะมากๆต้องขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่เห็นความสำคัญแล้วก็ขอบคุณที่ ที่เชื่อผมอ่ะพูดง่ายๆเนาะขอบคุณเลยนะครับนะที่เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ลงอ่ายิง ad เลยนะครับในคอร์สนี้นะครับคือเป็นการบอกใน YouTube แล้วก็บอกกันปากต่อปากอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหลายๆคนส่งมาโอ้โห ขอบคุณจริงๆเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปเสียงก็ประมาณนี้แถมให้ด้วยนะครับใจดีครับอันไหนว่างๆแล้วก็แถมให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วเราลดแลกแจกแถมกันไปเนาะแล้วว่าเราเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นชาวมือกีตาร์ชาวนักดนตรีด้วยกันเนาะมีอะไรก็แถมได้ก็แถมกันไปโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการอ่า setup นะครับของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ น้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคครับผมนะใช้ได้ทั้งมิกเซอร์ทั้งหน้าตู้เลยแล้วกันนะครับนะใช้โหมดของ Studio Direct เลยกันนะครับอ่ะ จัดไปกับ POD HD ห้าร้อย เอ็กซ์ ใครอยาก setup ส่งมาได้เลยจัดไปครับ